ก่อนดูคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดาอีกแล้วจ้า กับคลิปแต่งหน้า เราไม่เคยแต่งหน้ากันเลย เราไม่เคยแต่งหน้าลงช่องเราเลยสักครั้งหนึ่ง อันนี้คือหน้าสดนะคะทุกคน ก็จะมีสิว จะมีร่องรอยในการ <laughs> ใช้ชีวิต คิ้วแตกค่ะทุกคน อันนี้คือคิ้วเราแตกค่ะ อาจจะเพราะสาเหตุอะไรก็ช่างนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าสมัยเด็กๆนะคะใช้ตัวนี้นะคะในการเบลอรูขุมขนนะคะรูขุมขน <laughs> เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ในการเบลอขุมขนนะคะ มันบอกว่ามันช่วยได้ แต่ว่าใช้ไปก็โอเคอยู่นะคะ มันก็ช่วยเรื่องเบลอขุมขนได้นิดหนึ่งจ้ะวันนี้แม่จะมานะคะ เราก็ทำการแต่งหน้าไปซื้อปลาหมึกมาทำให้แม่กับพ่อกิน ใช้2ตัวนี้นะคะ ผสมกันค่ะ สังเกตนะคะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นออกสีแบบขาวๆอีกยี่ห้อหนึ่งมันจะเป็นสีออกเนื้อเลย คือถ้าใส่ไปปุ๊บ มันก็จะคล้ำกว่าหน้านิดนึง ถ้านี้ใส่ไปปุ๊บมันจะสว่างกว่าหน้านิดนึงนะคะ เราก็เลยทำการเอามาผสมกันค่ะทุกคนนี่เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ทำการผสมสีค่ะ นี่ พอผสมสีนะคะ มันก็จะออกมาเป็นสีนี้ สีที่ไม่ขาวเกินไป ไม่ดำเกินไปสำหรับหน้าเรานะคะ ใส่ไปให้ทั่วหน้าค่ะ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราแต่งในรูปแบบเราไปเลย <laughs> มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป อย่าลืมทาคอนะคะทุกคน <laughs> ด้วยความหวังดี ถ้ารองพื้นดีเราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทารองพื้นแล้ว หน้าก็เราก็จะมาเนียนในระดับหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะขอบตาเรามีการดำนิดนึง ลงด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ยี่ห้อนี้จ้า ลงไปที่ใต้ตาของเรา เพราะว่าใต้ตาเราดำนะคะ ตรงไหนดำนะคะ ก็ทำการแต้มไป ตรงนี้น่าจะแพ้ยาสระผมค่ะ จากนั้นเราก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยด้วยการตบตบตบลงไป จากนั้นนะคะทิ้งหน้าไว้สักพักหนึ่งเพื่อทำให้หน้าแห้งค่ะ การทำให้หน้าแห้งนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งที่ทำให้หน้าแห้ง เพราะว่าเวลาเราลงแป้งหรือลงอะไรไปแล้ว มันจะทำให้หน้าของเรานะคะ ไม่มันไม่เยิ้มค่ะ ดาเป็นคนหน้ามันนะคะ แป้งฝุ่นเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้หน้าเรานะคะ มันระหว่างวันนะคะ ใช้ของอะไรก็ได้นะคะ แป้งฝุ่นค่ะ ทาคอด้วยนะคะ จากที่เราลงแป้งฝุ่นแล้วนะคะ เราก็ลงด้วยแป้งพับเลยค่ะ แป้งพับของดานะคะ ใช้ยี่ห้อแม็กเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าทำไมถึงเลือกใช้ของแม็ก เพราะว่าแม็กมีโทนสีเดียวกับสีผิวของดาค่ะ ใช้เป็นเบอร์ ดูนะคะว่าดาค้ำไม่ค้ำแค่ไหน ดาใช้เป็นเบอร์ NC 43ค่ะ <laughs> ให้ทุกคนไปดูเลยว่า โอ้โห สีผิวคือแบบแทนมากค่ะ แทนที่จะขาว ลงแป้งพับให้ทั่วหน้าค่ะ นี้เป็นวันเบาๆนะคะของเรา เราก็เลยเลือกใช้แป้งเพื่อที่จะทาแป้งนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นแบบบางเบา ทาคอด้วยนะคะ ก็จะลงหลายสีเฉดสีหน่อยนะคะ จะเอาสีสว่างขึ้นมานิดนึงค่ะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเรามาเริ่มที่คิ้วกันเลย แบบนี้นะคะ หาซื้อตาม 7-Eleven ได้เลยนะคะ บอกตรงๆเลยว่าใช้ดีเวอร์ ใช้ดีเวอร์นะคะแท่งนี้นะคะก็จะมี2แบบในแท่งเดียวกัน อันนี้สามารถทาเป็นอายไลเนอร์ได้ แล้วอันนี้ก็สามารถเขียนคิ้วได้ค่ะ วิธีการเขียนคิ้วนะคะ ลากเป็นเส้นแบบนี้ไปค่ะ กวาดคิ้วค่ะ เพื่อให้เขากระจายตัวกันมากขึ้น มีความ smooth มากขึ้นค่ะ ดูเป็นชำนาญแต่ไม่หรอกนะคะ ไม่ชำนาญอะไรทั้งนั้น อีกข้างหนึ่งกันเลยค่ะ สว่าง นิดนึงค่ะ โอเค จากนั้นนะคะเรามาทา บล็อกตานะคะ ด้วยแม็กเหมือนเดิมค่ะ เราเลือกใช้เป็นสี นี้นะคะ สังเกตว่าเราจะใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบ ไปได้หลายงานค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้สีนี้นะคะ เพื่อในการบล็อกตาให้มันสว่างขึ้น เราก็จะได้ตาเงาๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเรากรีดตานะคะ ด้วยที่เขียนคิ้วที่เราเขียนคิ้วเมื่อกี้นะคะ ใช้สีดำเข้มนะคะ จะมีสีน้ำตาลกับสีดำนะคะ กรีดตาของเรานะคะ เราจะกรีดแบบ หลังจากที่เรากรีดตาทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปัดมาสคาร่ากันค่ะ ใช้ที่ดัดขนตา ดัดขนตาเพื่อให้งอนนะคะ ค่ะมาสคาร่าของเราใช้เป็นของตัวนี้นะคะ กันน้ำได้ดีมากๆ แล้วก็โดนน้ำนะคะ ก็จะไม่ไหลเป็นหมีแพนด้าค่ะ เราก็ใช้มาสคาร่านะคะ ปัดไปที่คิ้วนะคะ ใช้สีขาวแบบนี้นะคะ เพื่อแรงเงาไปที่จมูกค่ะ ทำให้มีมิติมากขึ้น จากนั้นก็ปัดไปที่แก้มค่ะ เพื่อให้แก้มของเราโดดเด่นขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ดาเลือกใช้พาเลตเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะไลท์จมูกนะคะ ใช้เป็นสีนี้นะคะ แตะไปเบาๆค่ะ แล้วก็เอามาแตะที่จมูก ดั้งของเราก็จะมีมิติมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบของหวานๆนะคะ ดาก็เลือกใช้เป็นสีอุทัยทิพย์หรือสีอะไรเนี่ย ที่มันออกแดงๆหน่อยค่ะ อ่ะ ลงไปที่กรอบปากข้างในก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเลือกสีส้มค่ะ เพื่อทากรอบนอก ทุกคนในวันสบายๆแบบนี้นะคะ กับหน้าบล็อกนี้นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้วยและแต่งหน้าลุคนี้คือลุคไปซื้อปลาหมึกจ้ะฝากทุกคนนะคะกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้วย อย่าลืมนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆชอบไม่ชอบแบบไหนนะคะ หรือทักทายกันได้ค่ะ วันนี้ดาขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย
ภาพนี้